ให้ตีเป็นไป
จุด
แล้วเขาบอกว่า
ในบ้านเราเหรอ ก็ออกแล้วก็ส่งในกลุ่มเรา
เพราะว่า
เดี๋ยวจะลองเดินไปตรงนี้ เออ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 
อ๋อ
ครับ พี่บอย อันนี้ตั้ง เราเปลี่ยนที่
อะไรนะ
เปล่าครับ
ทำอะไรอ่ะ
ไลฟ์
พี่อูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หน้าพี่อูเปลี่ยนไปเลยนะสวัสดีครับหนู
ไม่ได้เลยอะ
ไม่หนูเอานี้ลงหนูเอานี้ลง
แต่ว่ากันอ๋อหมุนด้านเหรอ
ไม่หนูเอานี้ลงไปเลยหนูตั้งอย่างนั้นตั้งอย่างนี้ตั้งเหมือนคอมเลย
อ๋อใช่ใช่
นี่
ใช่
ได้ไหม
ได้ครับ
อืม
อันนี้คือรอย สิวที่ขึ้นมาหลังจากที่
พอเดินออกไปนี้ก็คือมันก็คือ
เก็บตัวค่อนข้าง
ลูกเราไม่ได้อยากได้อะไรแบบ
ทำไมมันหลายๆทำอะไรกันอยู่ครับทุกคน วันนี้เหรอครับวันนี้ก็มีมาทำงานนิดหน่อยครับแล้วก็ เสร็จแล้ว อยากดูรักหลับอ๋อใช่ครับวันนี้อย่าลืมทุกคนอย่าลืมดูรักหลับตอน สองทุ่มใช่ไหม ผมยาว ผมกระดกตรงไหนอะ ตอนนี้ก็คือทั้งหัวเลยครับเพราะว่า มันยาวมากเออ น้องพิมพ์ไลฟ์อยู่ชิรอน้องพิมพ์ด้วยเนี่ย เดี๋ยวน้องพิมพ์จะมาหาแล้วเดี๋ยวกลับพร้อมกันครับ แต่พิมพ์ยังทำข้าวไม่เสร็จ
ถ้าเกิดนะมันจริงต้องดูแล้วแหละ ให้คนอื่นมาส่งเขาเออทำไมไม่รู้อ่ะ จริงคนที่นี่ไม่รู้ สมอนเธออย่าเอาแบบ สมอน
อุ้ย
สองคนไปขับรถไปสตาร์ทรถก็กลับแล้ว
วาร์ปไปสองทุ่มเลยก็ทุกคนอย่าลืมรอดูรักรัก พิเศษเทียบพิเศษ ข้างนอกเสียงดังมากใช่ครับพี่จ๋า พี่จ๋าไม่อยู่หรอ นี่ขนาดปิดประตูแล้วนะเนี่ย ฝากรายการรักหลับด้วยนะครับคืนนี้นะครับสองทุ่ม อย่าลืมดูนะจ๊ะ อย่าลืมดูนะครับ เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับ บ๊ายบายไปแล้วดีกว่า ไปครับ